ประโยชน์ของเสาวรส เสาวรสนั้นเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมายดังนี้ 1. บำรุงสายตา เสาวรสอุดมไปด้วยวิตามินเอและมีสารฟลาโวนอยด์อย่างเบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรเทน ซึ่งถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยป้องกันเซลล์ประสาทตาถูกทำลาย และช่วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี 2. กระตุ้นระบบขับถ่าย เสาวรสมีฤทธิ์ในการกระตุ้นระบบขับถ่าย เนื่องจากอุดมไปด้วยไฟเบอร์หรือกากใยอาหารทั้งยังมีส่วนช่วยในการขจัดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีที่อยู่ในร่างกาย รวมทั้งสามารถขจัดสารพิษจึงเหมาะสำหรับใช้ในการดีท็อกของเสียออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ด้วย 3. เสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง ใครที่เจ็บป่วยบ่อยๆ แนะนำให้รับประทานผลไม้ชนิดนี้เป็นประจำ เพราะในเสาวรส 100 กรัมมีวิตามินซีสูงถึง 30 มิลลิกรัม คิดเป็น 36% ของปริมาณวิตามินซีที่ควรได้รับต่อวัน เมื่อร่างกายได้รับปริมาณวิตามินซีที่เพียงพอมากขึ้น ก็จะช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ป้องกันหวัดและป้องกันการกำเริบของโรคภูมิแพ้ได้ 4. บำรุงหัวใจ เสาวรส 100 กรัมมีโพแทสเซียมสูงถึง 348 มิลลิกรัม ซึ่งแร่ธาตุชนิดนี้เป็นสารอาหารที่มีบทบาทสำคัญต่อเซลล์ และของเหลวในร่างกาย นอกจากนี้เมื่อร่างกายได้รับโพแทสเซียมในปริมาณที่พอเหมาะ ก็จะช่วยให้การทำงานของหัวใจและความดันโลหิตเป็นปกติ 5. ป้องกันกระดูกพรุน เสาวรสมีสรรพคุณในการป้องกันโรคกระดูกพรุน เนื่องจากมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ส่วนวิธีการรับประทานคือให้คั้นเอาน้ำจากผลเสาวรสแก่จัด ใส่เกลือหรือน้ำตาลลงไปตามชอบ สามารถดื่มเรื่อยๆได้ทั้งวัน นอกจากนี้น้ำเสาวรสยังช่วยป้องกันโรคเหงือกอักเสบ และช่วยให้ฟันแข็งแรงอีกด้วย 6. ช่วยให้นอนหลับง่าย การดื่มน้ำเสาวรสเป็นประจำก่อนนอนจะช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น โดยการจะดื่มให้ได้ประโยชน์นั้น ควรดื่มน้ำคั้นสดเติมน้ำตาลหรือเกลือลงไปเล็กน้อยเพียงแค่นี้ก็ทำให้นอนหลับสบายขึ้นแล้ว 7. ช่วยลดน้ำหนัก เนื่องจากมีแคลอรี่ต่ำรับประทานแล้วไม่อ้วนแต่ให้สารอาหารที่ดีต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีกากใยสูงทำให้รับประทานแล้วรู้สึกอิ่มช่วยลดความอยากอาหารลดการสร้างไขมันใหม่และช่วยสลายไขมันเก่าได้เป็นอย่างดี 8. ช่วยบรรเทาอาการหอบหืด สารสกัดจากเปลือกเสาวรสสีม่วงนั้นอุดมไปด้วยสารไบโอฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายได้ การรับประทานสารสกัดชนิดนี้วันละ 150 มิลลิกรัมเป็นเวลา 4 สัปดาห์จะทำให้ผู้ป่วยโรคหอบหืดมีอาการดีขึ้น ความถี่ในการไอลดลง นอกจากนี้ยังไม่พบผลข้างเคียงใดๆ แต่ผู้ป่วยโรคหอบหืดที่ต้องการรับประทานเพื่อสรรพคุณนี้ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งและไม่ควรหยุดรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งโดยพลการ แนะนำเมนูจากเสาวรส น้ำเสาวรสผสมน้ำผึ้งโซดา ส่วนผสม 1. เสาวรส 2-3 ลูก 2. น้ำผึ้งแท้ 2 ช้อนชาประมาณ 0.5 ออนซ์ 3. เกลือปรุงรสเล็กน้อยหรือประมาณ 1 กรัม 4. น้ำโซดา 5 ออนซ์ 5. น้ำอุ่น 2 ออนซ์ 6. มะนาว 1-2 ซี่ หากชอบรสเปรี้ยว วิธีทำ 1. นำน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิห้องผสมน้ำร้อนผสมกับน้ำผึ้งและเกลือคนให้ละลาย 2. ผสมกับเนื้อเสาวรสคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน หากชอบเปรี้ยวบีบมะนาวใส่ตามชอบ 3. เทใส่แก้วเติมน้ำแข็งตามให้พอดีแก้วเทน้ำโซดาตามลงไป 4. ตกแต่งด้วยมะนาวแว่นดื่มเพื่อแก้กระหายแก้เหนื่อยล้าและยังได้ประโยชน์ของเสาวรสอีกด้วย ข้อควรระวังในการกินน้ำเสาวรส การกินเสาวรสทุกวันอาจเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้ เนื่องจากเสาวรสมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ตับ ซึ่งอาจทำให้ฮอร์โมนเพศหญิง เอสโตรเจน เพิ่มสูงขึ้นจนกระตุ้นเซลล์มะเร็งที่ตอบสนองต่อโกรทฮอร์โมนให้แบ่งตัวเร็วขึ้นได้ โดยอ้างอิงจากผลวิจัยที่พบว่าผู้หญิงที่กินเสาวรส1 ใน 4 ผลขึ้นไปทุกวันอาจมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นราว 30% ได้ วิธีแก้คือเราควรกินน้ำเสาวรสสลับกับการกินผักผลไม้และอาหารเพื่อสุขภาพอื่นๆหมุนเวียนกันไปและการจะดื่มน้ำเสาวรสก็ควรดื่มที่คั้นสด ไม่เติมน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมลงไปเพิ่ม และที่สำคัญผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้ว ควรดื่มน้ำเสาวรสพอประมาณเนื่องจากเสาวรสมีน้ำตาลค่อนข้างสูงนั่นเอง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ และฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ